สวัสดีครับ สวัสดี Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี Fc อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี Fc ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ บรรยากาศนะครับที่หน้าวัดศรีโพชัย บ้านบุ่งเลิศนะครับตำบลบุ่งเลิศ อำเภอเมยวดีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้นะครับ <coughs> มื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่วัดโพสีชัยนะครับตำบลบุ่งเลิศนะครับ ข้างในวัดเป็นตำมวนแห้งพี่น้องนะครับ แต่ว่าด้านหน้าวัดนะครับก่อนเข้าไปนะครับสิเห็นป้ายนะครับ เห็นป้ายเห็นห้านขายผ้านะครับ ขายผ้าพื้นเมืองเนาะนะครับเนี่ยที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านบุ่งเลิศอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ชื่อชื่ออำเภอนี่มวนแห้งนี่อำเภอเมยวดีเนาะนะครับ ชื่อมวนแห้งนะครับเนี่ยแล้วเพิ่นก็จะมีป้ายนะครับ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับ ชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะครับ ชุมชนคุณธรรม บ้านบุ่งเลิศจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกะแถวแถวหน้าวัดกะสมีห้านขายเป็นขายผลิตภัณฑ์นะครับ จากผ้านะครับ ผ้าทอเนาะนะครับ เป็นผ้าพื้นเมืองนะครับแม่แม่กะนั่ง นั่งประจำการอยู่หน้าห้านเลยเนาะมื้อนี้สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันมื้อนี้เป็นงานหยังครับ งานในวัดแม่
นี่สามคนน่ะ
โอ้นี่บ่
อุ๋งอิ๋งตัวนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่เป็นงานหยังครับ งานงานในวัดมื้อนี้
งานวันเกิดพระอาจารย์สงวนค่ะ
โอ้เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสพร้อมบ่
บ่
หรือบ่แม่นแม่นบ่เป็นงาน
งานเพิ่นจัดงานวันเกิด
โอ้มื้อนี้ก็มีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
มีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาทำการแสดง
อืม
<laughs> มันเก็บบัตรอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่ได้
บ่ค่ะบ่เก็บ
งานฟรีบ่นี่
งานฟรี
ป๊าดพี่น้อง วัดโพธิ์ศรีชัยเด้อเมยวดีมาแรงนี่งานฟรีนะครับพี่น้อง
อยู่โรงเรียน
นะครับคักหลาย
อยู่โรงเรียนค่ะ อุ๋งอิ๋งไปแสดงอยู่โรงเรียน
เอาอยู่โรงเรียนบ่
โรงเรียนบุงเลิศค่ะ
นี่
วัดบ่พอเวทีครับ
โอ้อยู่วัดนี่บ่พอเวที
เออ
ก็เลยต้องไปทำการแสดงอยู่โรงเรียน
เออ
เวทีอยู่โรงเรียนบ้านบุงเลิศเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ หลายคนก็เห็นในในอ่าโปสเตอร์เนาะนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าอยู่ อยู่วัดหมอแมนอยู่โรงเรียนโรงเรียนไปทางไหนเนี่ยบัตตานีแม่
ตรงไปเลย
โอ้ตรงไปอีกบ่แต่ว่าข้างในวัดนี่มีกิจกรรมหลายอย่างเลย
เพิ่นสอยดาวแล้วก็
โอ้มีสอยดาวนำเดี๋ยว
เพิ่นสวด เพิ่นสวดอายุวัฒนะอิหยัง
อืม เดี๋ยวจังสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในวัดแต่ว่าข้างหลังที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นเป็นผ้าพื้นเมืองนะครับเป็นผ้าทอครับเป็นผ้าทอมีผ้าไหมอยู่บ่แม่
อ่า จ้ะ บ่มีแต่ผ้าฝ้าย
บ่มี ผ้าฝ้ายแม่นบ่
จ้ะ
ผ้าฝ้ายย้อมสีแล้วก็ตัดเป็นชุดนั่นพี่น้องนะครับเป็นชุดเป็นกระเป๋านะครับเป็นเสื้อมีหลายมีหลายห้านเลยนะครับมีหลายห้านแต่ว่าชุมชนทั้งชุมชนบ้านบุ่งเลิศนะครับกะเพิ่นกะมีผลิตภัณฑ์จากผ้าทอแนวนี้นะครับพี่น้องนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อยู่โรงเรียนเด้อมันอยู่โรงเรียนแม่แม่แล้วก็ว่าบ่เก่ง <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งคุณอีกนะครับนี่มันก็มีตู้โชว์พร้อมได้พี่น้องนะครับนี่มีหมอนคิดนะครับหมอนคิดเนาะนะครับมีเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปด้วยนะครับโอ้ดีขนาดเลยนะครับนี่อุ้ยบักโม่บักกล้วย <laughs> บักโม่บักกล้วยนะ <laughs> ไปไปจับฉลากรางวัลมาบ่ได้บักโม่
โอ้ค่ะ ของอีหยังก่อน ของบวงสรวงเพิ่นของบวงสร้วงค่ะ
โอ เพิ่นสวดแล้วแล้วบ่
ได้แล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้ว เป็นงานมาแรกเป็นงานเอ่อเป็นเขาเขาเอิ้นงานอย่างนะเพิ่นว่าเป็นงาน
งานอีหยังก่อ เอ่อฉลองอายุวัฒนะ
อ๋องานฉลองอายุวัฒนะของหลวงพ่อ
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่นเจ้าอาวาสแม่นบ่
ไม่ใช่เจ้าอาวาสใช่ไหมหรือใช่เจ้าอาวาส
หนูก็ไม่ทราบว่าเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสหรือไม่ใช่นะ
หลวงพ่อ
<laughs> แต่ว่า
คะ
มาจากไกลค่ะ
มื้อแลงเบิ่ง
อันนี้ก็มาจากไกล
โอ้มาแต่ไกลบ่นี่มาแต่ไสครับนี่
มาจากอำเภอหนองพอกค่ะ
หนองพอกบอกหนองพอกบ่ไกลตัวจากนี่สิบกว่าโลนึง <laughs> บางทีล่ะโอ้ย <laughs> มีแต่แนวมงคลเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลิตภัณฑ์โครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับเป็นผ้าทอนะครับก่อนเข้าไปในวัดนะครับพี่น้องนะครับจริงๆงานมื้อนี้นะอยู่ที่โรงเรียนนะครับอยู่โรงเรียนนะครับมันอยู่วัดเนาะนะครับแต่ว่าในวัดนี่มีมีพิธีการต่างๆเนาะนะครับแต่ว่าได้มาบ้านบุ่งเลิศแล้วนะครับเนี่ยนะครับผ้ามาเบิ่งอุ้ยคืองามแท้ชุดขาวๆนี่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ค่ะ
คือมีแต่ชุดงามๆแท้
งามอยู่ค่ะ เป็นบ้านผู้ไทยค่ะ
<laughs> พอดี พอดีอ๋อเป็น
บ้านผู้ไทยขาย
บ้านภูไทย
ผ้ามัดหมี่ค่ะ
อ๋อ
ขายผ้าภูไทยผ้าไทย
แสดงว่าบ้านบุ่งเลิศนี่เป็นเป็นผู้ไทย
ผ้ามัดหมี่ ค่ะ
ก็ต้องเว้าผู้ไทย
ผู้ไทยก็ได้ผู้ลาวก็ได้
นี่ โอ้เป็นบ้านเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดโอ้แล้วก็ผลิตภัณฑ์นี่ส่วนมากจะเป็นผ้าทอผ้าฝ้าย
จ้า
โอ้
ผ้าทอมือผ้าฝ้ายทอมือ
ครับ
เดี๋ยวจะให้โชว์หน่อย
ที่
โอ
ยิ่งบ้าน้แม่นี่ก็ยิ่งทอมืออยู่แล้วค่ะ
เหรอ
อ่า
หลังบ้านนะ
อ๋อหลังบ้านก็ทอเองด้วย
นี่นี่
จ้ะ
ครับ
หลังบ้านก็ทอเป็นโรงงานอุตสาหกรรมย่อย
แกมีฝีมือ
โอ
ค่ะ
้
นี่เพื่อนเป็นคุณครู
เหรอครับ
คุณครูครูไทยที่สอนสอนชาวบ้านนี่สวยไหม
ครูสอนทอผ้า
อ๋อ
แม่มาอุดหนุนเพื่อนแม่เสี่ยว
เป็น เป็นคุณครู
เป็นครูสอน
ครูสอน
เป็นครู
ทอ
พวกไอ้
ครูสายอาชีพสอนอาชีพ
อ๋อ
สอนอาชีพไม่ใช่คุณครูที่ไปเรียน
เกี่ยวกับทอผ้า
ครับนี่
วิไลครูไม่ใช่ จะเป็นครูชาว
นี่ ถือว่า
ชาว
บ้าน
ปราชญ์ชาว
บ้าน
ครับ
บ้านปราชญ์ชาวบ้าน
ปราชญ์ชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้าน
ปราชญ์
ค่ะ
จ้า นี่นี่คุณแม่ซื้อแล้วก็
ค่ะค่ะ
โอ
เลยโชว์
้
โชว์กล้องหน่อย
แบบนี้แพงไหมครับแม่
เออ
ไม่แพงค่ะไม่ถึงพัน
เออไม่ถึงพันค่ะ
ไม่ถึงพัน
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
ตัดเป็นชุดให้แบบนี้เลยใช่ไหมเป็นผ้าถุงสำเร็จใช่ไหม
ค่ะ
จ้าจ้า
ค่ะถุงสำเร็จ
ตัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ
ก็ใส่ได้
โอ้คืองามแท้พี่น้อง
นี่
อืม
งาม
เบิ่งทีละเบิ่งทีละ
สวยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายโชว์ให้ดู
นี่คุณยายโชว์ให้ดูเลย
จะได้ ใส่กล้องใส่อะไรให้
อ๋อ
นี่ค่ะ มันเป็นตะขอที่เขาทำสำเร็จแล้ว
อ๋อครับครับก็เกาะได้เลย
เย็บตะขอใส่ก็ใส่ได้เลย
ตะขอค่ะ
เบิ่งทีละพี่น้อง
ก็ใส่ได้เลยค่ะ
เป็นตรงนี้ก็เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันเนาะ
ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ผ้าฝ้ายย้อมใช่ไหมครับ
ผ้าฝ้ายค่ะผ้ามัดหมี่
ผ้ามัดหมี่
ผ้ามัดหมี่
ผ้าคราม
ค่ะ ตีนจก
อืม
ตีนจก
ครับ
จ้ะ
สวยสวยสวยนะครับนี่
<laughs>
แล้วร้านนี้ชื่อ
ชื่อร้านอะไรคะ
สีบุ่ง
สีบุ่ง
สี
เลิศ
เลิศ
บุ่งสีบุ่งเลิศนะ
สีบุ่งเลิศ
สีบุงเลิศคุณแม่นะคะคุณแม่นี่เป็นเจ้าของสีสงัด
ครับนี่อ๋อนี่ นี่คุณ ครับ อ๋อนี่คุณแม่เป็นเป็นเจ้าของใช่ไหมนี่อ๋อใน
แม่เคยเป็น
ค่ะ
รูปเลยในรูปเลย
นางงามเก่านะค่ะแม่เคยเป็นนางงาม
ค่ะ
<laughs> เป็นนางงามร้อยเอ็ด
เก่า
นางงามเก่า
เหรอ
จ้า
นางงามภูไทยเก่า
แล้ว แล้วกระซางมันโดนมันก็เป็นยี่ห้อซะเนาะ
นางงามพูดไทย <laughs> คุณแม่ชื่อคุณ
แม่มียี่ห้อ
สี
แม่ศรีสงัด
นะ
สงัดจ้า
สุวรรณไตรนี่โอ้เป็นนางงามผู้ไทยเก่าพร้อมนะครับ
จ้า
พี่น้อง
อ่าค่ะ
นะครับหลังบ้านก็เป็นอ่า
ที่ทอ
เออ
ที่ทอผ้า
ที่ทอเป็น
ค่ะ วันนี้วันเกิดคุณพ่อก็เลยพอดีมีเพื่อนมา
เพื่อนเพื่อนมาเยอะก็มากินข้าวกัน
อ๋ออ๋ออยู่ข้างหลังใช่ไหมกินข้าวอยู่ข้างหลังโอ้แต่ว่าร้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหมที่ติดกันเนี่ยสองสามสองสามร้านอ๋อนะครับงามงามงาม
ใช่ค่ะบ้านเดียวนี้
อันนี้ก็เป็นญาติกัน
นั่นก็เป็น ญาติกันก็เป็น
ครับ
เป็นเป็นเป็นพี่สาว
ร้านของคนอื่นที่ติดกัน
อืมอย่างชุดนี้สวยๆนะเท่าไหร่ครับในชุดนี้เนี่ย
ชุดนั้นได้สักสองพัน
สองพัน
จ้ะทั้งเสื้อด้วยนะ
ทั้งเสื้อทั้ง
โอ้ทั้งชุดเลย
ค่ะอยากหุ่นดีๆเนาะแบบเลย
ชุดนี้สองพัน อุ้ยอยากหุ่นดีเนาะใครก็ต้องอยากหุ่นดีนี่ใส่
นี่เสื้อพ่อห้อมนี่ก็สวยนะคะนี่เขาก็ปักมือเอาเองนะนี่สวยด้วย
สวยนี่นี่
อ๋อปักมือด้วยใช่ไหมครับ
ปักมือด้วย
จ้า
โอ้มาฮอดแล้วบ้านบุงเลิศพี่น้องนะครับ วัดศรีโพชัยว่าท่านได้ไปโรงเรียนนะครับเดี๋ยวซื้อเข้าไปวัดก่อนนะครับ มาแรงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่วัดเอ่ออยู่โรงเรียนเด้อว่าผิดอยู่โรงเรียนงานฟรีพร้อมแม่นบ่
จ้า
จ้า
ค่ะค่ะ
เพิ่นว่างานฟรีนะครับอู้พระ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่สุดยอดเลย
อาจารย์เราคือใจดีแท้นะครับ พระอาจารย์เราคือใจดีแท้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้างอุ๋งอิ๋งมาทำการแสดงให้พี่น้องทั้งเมยวดีทั้งบุงเลิศเบิ่ง
จ้า
ค่ะ
ฟรี
จ้า
ค่ะ
เนาะเพิ่นมีเมตตาแห้งเนาะ
เคย เคยไปดูที่เอ่อศรีสมเด็จนะคะที่บ้านหนองแวงขวงนะ
โอ้ อ๋ออ๋อ
แม่ไปนั่งใกล้เวทีเลยอ่ะโอ้สุดยอดจริงๆก็เล่าให้
แม่คุณแม่เป็นไปนั่งใกล้
ศรีสมเด็จก็ไปแล้วใช่ไหม
เล่าให้แม่อิ๋วฟังแกบอกว่าอ้าวอยากดู
อ๋อ
อยากดู
เอาแม่อิ๋วใช่ไหม
ค่ะแม่อิ๋ว
แม่แม่อิ๋วอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
แม่อิ๋วอยู่ในโพนทองค่ะ
อยู่ อยู่โพนทองก็ไม่ไกลเนาะ
พาเลยเมยบดีไป
ไม่ไกล
ยี่สิบกว่ากิโล
อืมโพนทองก็ม
ของแม่อยู่
ี มีนักฮ้อง
ค่ะ
หลายคนไปอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องโซเฟียกับ
หลายคนอยู่ค่ะ
เออโซเฟียบ้าน
แมนเอ อ
บ้านคำนาดี
มาไหน โอ้
คำน่าดีบ่
ค่ะค่ะ
ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อยเออ
อืมฝรั่งน้อยนะน้องโซเฟียเตี้ย
จ้าจ้าจ้ามาแลกแม่อยู่ดูอยู่บ่นี่
ยังหวะสองจิตสองใจอยู่ให้พ่อกินข้าวเบิ่งซะก่อน
<laughs> เอามานำกันอยู่บ่นี่
อันอันอันนี้ก็
จ้ามาจากงานศพค่ะ
มาแต่งานศพนำกันมางานศพพอดีเพื่อนพ่อเพิ่นเสีย
อ๋ออ๋อ จ้าจ้า
ก็เลยมาก็เลยถือโอกาสมากินข้าวปลาทางพี่
โอ้ จ้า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 ขอบคุณหลายๆครับแม่
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
โอ้แม่เราเป็นครูเป็นเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ
โอ้เป็นตาฝากลูกหลานเด้
ค่ะ
เป็นตา
หลานหนูมันชอบชอบมันน่ะน้อยๆอยู่
เจ้ โอ้ยเป็นตาฝากเนาะ
มาเฮ็ดอีหยัง มันสิมักเลยล่ะเปิด YouTube เบิ่ง
โอ้มัก มักเบิ่ง
จ้า
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมักเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งโอ
อืมช้อบชอบดูทุก
ยเอาเอาเอาส่งเสริมส่งเสริม
อุ๋งอิงเป็นคนที่ไหนฮะเป็นคนที่ไหนอุ๋งอิงอ่ะ
จ้า อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งก็ครับซุมื้อนี้อุ๋งอิ๋งก็อีหลาไปอยู่ศรีสะเกษแต่โดยกำเนิดก็คือเป็นคนอุบลนะครับเป็น
ศรีสะเกษ คนศรีสะเกษ
อ๋อ
คนอุบลแต่ซุมื้อนี้ก็อยู่ศรีสะเกษนะครับ
แล้วก็เสียงม่วนมวนอีหลี
เสียงม่วนม่วน
เป็นเอิ้นไปกินแล้วบ่ลูกค่ะ
<laughs> มาแรงอยู่เบิ่งเด้อนะครับนี่
เป็นว่าลาลาไปเอิญพวกแม่ทั้งหนามากินข้าวแม่มาสั่น
นี่ <laughs> สวัสดีครับนี่คือจะเป็นลูกสาวเอาลูกสะใภ้บ่อ๋อคิดว่าลูก
สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกสะใภ้ ค่ะ ค่ะ
สะใภ้ที่
สาวนะครับนี่
ลูกสะใภ้ที่ทำนี่แหละค่ะ
ที่ทำกิจการนี่แหละค่ะขายค้าขายอยู่นี่
อืมจ้ะ โอ้ดีดีดีนะครับนี่
แม่อุดหนุนอันหนึ่งเด้อจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกินข้าวก่อนค่ะ
<laughs>
ข้าวก่อนค่ะ จ้าจ้า
เอาไปน้ำกันยานเสีย
<laughs> อย่าอย่าลืมแล้วค่ะ
เบิ่งแต่ละพี่น้องนี่เพิ่นก็เอา
ไปเอารองเท้าน้ำเสีย
ก็เป็นผ้าทอเนาะ
ขอบคุณนะ
ผ้าทอบ้านเฮานะครับ
เดินเลยค่ะ
เอามา
เท้าเดินไปเลยค่ะ
ทำเป็นชุดเป็นเสื้อนะครับ
เท้าเดินเข้ามา
บ่ทันได้เข้าวัดเด้พี่น้อง เห็นแนวสวยแนวงามก่อนเนาะนะครับก็เลยพามาเบิ่ง
เอาเสือผ้าไปนะ
นะครับมีฮอดกระเป๋านะครับ
เอาเสือผ้าไปนั่ง
เบิ่งกันยาวๆไปเลยนะครับ คลิปนี้พี่น้องนะครับเบิ่งกันยาวๆไปเลยนี่เป็นกระเป๋านะครับ เนี่ยโอ้งามงามงาม
ยับไปจนสุด
ก็บ่แพงนะสี่ร้อยแม่นบ่ราคานี่
ไปขวางกันอยู่ข้างหลัง
จักบาทครับจะซื้อ
ค่ะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเออไม่ผิดดูแล้วไม่ผิด
เป็นกระเป๋า
ก็ไม่แพงเนาะทำจากอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเป็นกระจูดค่ะเป็นกระจูดแล้วเคลือบเงา
เป็นกระจูด อืมเบิ่งเดือนพี่น้องเฮ็ดแบบคลาสสิกแห้งนะครับแบบนี้ก็
แบบนี้ไม่แพงค่ะ แบบนี้จะถูกกว่า
จะถูกกว่าใช่ไหม
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้เป็นผ้าห่มค่ะ
เป็นผ้าห่ม
ใช่ค่ะ ผ้าห่มแบบแบบอยู่ในตู้เนี่ย แต่ว่าถ้าลูกค้าซื้อก็ใส่กล่องให้
อ๋อแพคเกจจิ้ง
ค่ะ
สวยงามเลยนะครับเนี่ย
เป็นผ้าห่มตัวนี้ห่ม
โอ้เท่าไหร่นะ
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะสี่ร้อยห้าสิบเหมือนกัน อันนี้กว้างเมตรยี่สิบยาวสองเมตรค่ะห่มในรถเนี้ยค่ะ
อู้กว้างกว้างแห้งแล้วเป็นผ้าอะไรครับตอนนี้
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
เป็นผ้าฝ้ายใช่ไหมผ้าฝ้ายทอ
ผ้าฝ้ายทอมือที่นี่เลยค่ะทอกี่กระตุกกี่ไม้
โอ้ ครับพี่น้องมาเบิ่งเด้อนะครับมาแรง
<laughs> ทอกี่ใหม่บ้านเฮ้านี่นะคะบ้านเฮ้าสิเอิ้นผ้าห่มเหยียบค่ะ
อืม ฮะ
ผ้าห่มเหยียบ
ผ้าห่มเหยียบอ๋อหมายความจ้าแม่
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพานางเอกมาเบิ่ง
ค่ะบ้านเฮาสิเอิ้นผ้าห่มเหยียบค่ะ อันอันห่มในรถนี่โอเคเลยค่ะเนี่ยห่มในรถติดรถเวลาเดินทางค่ะ
โอ้ โอ้ผ้าห่มเหยียบเนาะจ้า โอ้มีแต่
คันผู้เฒ่าบ้านเฮาก็สิเอิ้นผ้าห่มเหยียบค่ะ
กะ ทอแล้วก็มาเฮ็ดเป็นเสื้อแหน่เป็น
ซื้อผ้าคลุมไหล่นี่ไปอ่างงูนะ
นี่ผ้าคลุมไหล่นะครับ
ผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอสิค่ะตัดเสื้อ
จ้านี่โอ้ มันก็เฮ็ดตู้ไว้สวยงามขนาดเลยพี่น้องนะครับเนี่ย
ค่ะใส่ตู้อันนี้แล้วส่วนมากเขาเฮ็ดทรง
ข้างหลังจะเป็นที่ทอใช่ไหม
ใช่ค่ะ ข้างหลัง อ่าสมาชิกส่วนมากก็เอาไปทอบ้านเจ้าของละค่ะ
โอ
แล้วก็ตัดเป็นผืนมาอย่างเงี้ยค่ะ
้ อืมๆๆๆๆ
แล้วอยู่นี่ก็มีกี่ไว้ให้เบิ่งอยู่ว่าทอแบบนี้กี่แบบนี้จั่งซี้แหมค่ะ
ครับ แต่ว่าเราก็คือมีสมาชิกทอมาแล้วก็เอามาขายให้เรานำ
ใช่ค่ะ อันนี้เพิ่นตำมาแล้วเพิ่นก็บ่ทันฝันย่อยจั่งซี้แหมค่ะกับผู้เฒ่าก็เอาไปฝันย่อยต่างหากเก็บริมให้เรียบร้อย
อืม อืม ฟันยอย
อัน
คือ
อันเก็บย่อยนี่ค่ะ
อ๋อเก็บยอย
<laughs> นี่ค่ะ เก็บย่อยนี่คือเอาฝันฝันให้มันเป็นเกลียวๆเหมือนอันที่คลี่ให้ดูเมื่อกี้
<laughs> อ๋อๆมันจะเป็นเกลียวๆใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่เป็นเกลียว
ค่ะ พอเราฟันเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะ
อืม อ๋อ แล้วเราก็ต้องมาถักเอาแม่นบ่หรือจั่งใดปั่น
อันหมุนไหมค่ะปั่นค่ะปั่นเลย
อ๋อปั่นเอาอ๋อหมุนเอา
ผู้เฒ่าก็สิเฮ็ดอันนี้ ผู้ที่ตำตำหูกบ่ได้ก็สิเฮ็ดอันนี้จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ จ้ะๆ
เนี่ยผ้าห่มก็เหมือนกันผ้าห่มก็ทอมาแบบนี้แหละ
อืม
แล้วก็มาฟันยอย <laughs> ค่ะ
จะปั้นยอย ปั้นยอยเออ มาเด้อพี่น้องเด้อก่อนเข้าไปงานมื้อแลงก่อนไปเบิ่งอีหล่าก่อนไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> เบิ่งหมอลำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใช่
ก็ตรงข้าม ตรงข้าม
ตรงข้ามวัด
ประตูโขงเลยเนาะตรงข้ามทางเข้าวัด
ใช่ค่ะตรงข้ามวัดเลย
วัดศรีโพโพธิ์ศรีชัยนะครับนี่
โพสีชัย
ตำบลบุ่งเลิศ ข้างในบ่ทันได้ไปเด้พี่น้องเห็นของสวยของงามก็เลยเบิ่งติล่ะ
<laughs>
อยากพาพี่น้องมาอ่อนซอนนำกันนะครับของดีบ้านเฮาเนาะนะครับ
มาอุดหนุนสินค้าชุมชนค่ะ
แม่นมาอุดหนุนสินค้าชุมชนนะครับ เบิ่งติล่ะ ตัวนี้ก็เป็นผ้าอันนี้ใช่ไหมผ้าฝ้ายใช่ไหม
อันนี้ ค่ะผ้าขาวม้านี่แหละแล้วเอาไปตัดเสื้อ
อ๋อ ผ้าขาวม้า
ใช่ค่ะผ้าขาวม้าเนื้อเดียวกันกับอันนี้ทำพันคอก็ได้นะคะ
อืมเบิ่งติล่ะ พี่น้องงามบ่งามอยู่ที่ไม้แขวนเขาว่า
ผ้าสวยอยู่แล้วแขวนอะไรก็สวยค่ะ
<laughs> มาเด้อชื่อร้านชื่อร้าน
<laughs> อ่าร้านสีบุ่งเลิศค่ะ
สี
สีบุ่งเลิศค่ะใช่ค่ะ
บุ่งเลิศเนาะ
เพราะว่าอันนี้เป็นบ้านบุ่งเลิศ
แล้วมีเฟซมีเพจมี
อ่าเพจสีบุ่งเลิศเหมือนกันค่ะ
เพจชื่อร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสีบุ่งเลิศภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ
เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะไลน์ก็ได้
ส่ง ออนไลน์ด้วย
ส่งค่ะพื้นเดียวก็ส่งสั่งในเพจได้
ดูในเพจ สั่งในเพจได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆเลย มาแลกไปม่วนนำกันเด้
ไปค่ะไปเดี๋ยวดาวไปหา <laughs> ค่ะ
อ ไปครับไปเพิ่นว่าอ้าวขอบคุณมาก ๆ นะครับอืมพามาเบิ่งของสวยของงาม
ขอบคุณค่ะ
ก่อนเข้าไปในวัดก่อนเข้าไปโรงเรียนพี่น้องนะครับ
<laughs>
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับ เดี๋ยวเฮาจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับ มีความสุขหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ